แม่น้ำหวานลั่นใครจะจีบลูกสาวต่อจากนี้ต้องดูดีๆชี้ไม่อยากสาดโคลนใส่ใคร ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องสำหรับดราม่าช็อกวงการบันเทิงของข่าวเลิกลาระหว่างน้ำหวานซาซาพิมราเจริญภักดีและกวาง AB Normal สิริสินโชติวิจิตรซึ่งทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่เลิกกันกวางเผยว่าเป็นเรื่องที่เข้ากับครอบครัวน้ำหวานไม่ได้ส่วนน้ำหวานขอไม่ลงไปประเด็นที่เกิดขึ้นแต่เกิดจากเราสองคนตัดสินใจร่วมกันในปัญหาที่แก้ไม่ได้ล่าสุดทางด้านพลอยเจริญปุระได้ออกมาเผยถึงปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นจนทำให้กวางและน้ำหวานต้องเลิกกันโดยเรื่องที่เข้ากับแม่ไม่ได้ไม่เป็นความจริงไม่เคยใช้ชีวิต3คนไม่เคยห้ามน้ำหวานไปบ้านกวางมีสิ่งเดียวที่แม่ไม่แฮปปี้ที่น้ำหวานต้องไปต่างจังหวัดกับกวาง2คนเพราะยังไม่แต่งงานกันแม่ไม่โอเคถ้าเขาแต่งงานกันแล้วแม่ก็จะปล่อยแม่จะไม่ยุ่งหนุ่มๆที่จะเข้ามาจีบน้ำหวานไม่ต้องทำแบบไหนทำให้มันถูกต้องพอถ้าหวานเจอใครสักคนต้องดูให้ดีๆเพราะเขาจะพาเรารอดหรือเปล่าเรื่องทัวร์ลงแม่จะไม่พูดจะเฉยๆพูดไปก็เหมือนสาดโคลนเข้าหากันให้กำลังใจน้ำหวานไปเพราะวันหนึ่งความจริงก็จะปรากฏออกมาเอง